สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับคริสเตียน เอริคเซนครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฟอร์มกำลังดีขึ้นและตอนนี้เอริคเซนก็สามารถลงตัวกับทีมแล้วโดยตอนนี้ภายในทีมมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเอริคเซนก็ได้ออกมาชมเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าเราจะเล่นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของทีมมันมีความแตกต่างจากสองเกมแรกมากๆเราเป็นทีมที่สร้างขึ้นมาใหม่เรามีผู้จัดการทีมคนใหม่และผมเองก็เป็นนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามานักเตะหลายคนก็เพิ่งเข้ามาช่วงท้ายตลาดตอนนี้ทุกคนเริ่มคุ้นเคยกันดีแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เรารู้สึกเป็นกันเองมากยิ่งขึ้นในเกมนัดที่แล้วทำให้พวกเรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเราสามารถควบคุมเกมได้และสามารถครองบอลได้ซึ่งเราสามารถทำได้ดีกว่าสองเกมแรกเราจะสามารถทำได้ดีขึ้นกว่านี้อีกอย่างแน่นอนในเกมแรกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเราสามารถทำได้แค่วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงเท่านั้นเองก็คริสเตียน เอริคเซนครับได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะผมอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย